ฝาก rebound หน่อยเพื่อน นายต้องชูแล้วล่ะสามแต้มน่ะโอ้ สวัสดีค่ะ อยู่กับพีคนดีคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือหัวสีแดงขึ้นนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะไม่ได้มาแค่แบบเล่นๆแน่นอนนะคะ สายเกมอย่างเราเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมาแนะนำนะคะ ห้า เกมยอดฮิตที่เพิ่งเข้ามาใน HUAWEI AppGallery เรานี่เองค่ะ บอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ กดเข้ามาใน HUAWEI AppGallery เนี่ยสัญลักษณ์หน้าตาแบบนี้นะคะ คุ้นเคยกันดีแบบนี้เลยค่ะ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอแบนเนอร์ที่โชว์นะคะ เกมใหม่ยอดฮิตตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็น ห้า เกมยอดฮิตที่เพื่อนๆห้ามพลาดเลยค่ะ มาเริ่มต้นตั้งแต่เกมแรกเลยต้องบอกเลยว่าเกมแรกเนี่ยค่ะเป็นเกมที่ถูกใจพีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าสายกีฬาบาสเกตบอลอย่างเราเนี่ยห้ามพลาดในยุคของเด็ก เก้าสิบ แปดสิบ เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักอนิเมะเรื่องนี้นั่นก็คือ Slam Dunk นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยมาในรูปแบบของเกมบน mobile เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข้ามาอยู่ใน HUAWEI AppGallery เรียบร้อยแล้วนะคะ เกมนี้นะคะเป็นรูปแบบการแข่งขันบาสนะคะ ซึ่งมีเนื้อเรื่องของอนิเมะมาแบบจัดหนักจัดเต็มมากนะคะ แล้วก็มีตัวละครเด่นๆมาครบทุกตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซากุระงิลูคาวะก็มานะคะ รวมถึงตัวการ์ตูนอื่นๆนะคะ แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยก็จะมี character ของแต่ละคน skill เหมือนกับอนิเมะเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังได้แข่งขันบาสเกตบอลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น street บาสที่เล่นแบบแข่ง สามต่อสาม หรือว่าอยากจะเล่นเต็มสนามก็มีแบบ ห้าต่อห้า นะคะ ดวลนะคะ หนึ่งต่อหนึ่ง หรือว่าการเล่นเป็นคู่ก็สามารถทำได้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครแบบชื่นชอบนะคะในเรื่องของการ์ตูนอยากแบบกลับไปรำลึกความหลังนะคะ ก็มีในหมวดของการที่เป็นการ์ตูนเล่าเรื่องนะคะ มาให้เล่นด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีในหมวดฝึกฝนด้วยหากใครที่แบบ เอ้ย ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไง ตำแหน่งไหนคืออะไร หรือว่าแบบเพิ่งเริ่มหัดเล่นนะคะ ก็บอกเลยว่าอินทุกระดับประทับใจทุกคนแน่นอนค่ะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นหนึ่งใน favorite ของพีแน่นอนค่ะสำหรับคนที่ชื่นชอบบาสเกตบอลนะคะ แล้วก็คนที่รัก Slam Dunk เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ มาต่อกันที่เกมที่สองเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าเอาใจสายการ์ตูนอีกแล้วนะ ใครที่เป็นแฟนคลับของการ์ตูนนินจานะ ไม่มีใครไม่รู้จักนารูโตะแน่นอนนะคะ สาวกโคโนฮะนะคะ ต้องมารวมกันตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะนารูโตะ Slugfest X นะคะ เป็นตัวเกมที่เพิ่งปล่อยมาล่าสุดนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มาอยู่ใน HUAWEI AppGallery เรียบร้อยแล้วนะคะ สิ้นสุดการรอคอยของแฟนนินจาโคโนฮะทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมการต่อสู้นะคะ ที่เก็บเลเวล โดยมีเรื่องราวแล้วก็ภารกิจนะคะ ให้ทำตามเรื่องราวในอนิเมะเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่า movement แล้วก็กราฟิกเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ ภาพเนี่ยดูมีมิติแล้วก็ฉากต่อสู้ของแต่ละตัวละครเนี่ยมี skill ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยต่างจากเวอร์ชันเก่านะคะ ตรงที่ว่าเราสามารถนะคะสลับตัวละครเนี่ยลงมาเล่นได้ แล้วก็สามารถเลือกเป็นตัวละครหลักได้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าแฟนคลับนารูโตะนะคะถูกใจแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่เกมที่ สาม เลยนะคะ เกมที่ สาม ต้องบอกเลยว่าเมื่อกี้นี้เอาใจสายนักบาสไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะสำหรับสายฟุตบอลนะคะ เราก็มีตอบโจทย์นะคะ ถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่ชอบเล่น PlayStation นะคะ หรือว่าเกมยอดฮิตอย่าง FIFA นะคะใน PlayStation เนี่ยบอกเลยว่าเกมนี้ห้ามพลาดเป็นอันขาด เกม Champion of the Field นะคะ เป็นเกมที่มีการ control แล้วก็มี Movement นะคะของตัวนักกีฬานะคะ คล้ายๆกับเกม FIFA โหมดการเล่นก็ไม่ยากจนเกินไป มีทั้งแบบเล่นกับระบบ เอ ไอ และแข่งแบบลีกทัวร์นาเมนต์นะคะ เพื่อเก็บแต้มคะแนน แล้วก็นำคะแนนเนี่ยไปซื้อนักเตะฟุตบอลที่ชื่นชอบเพิ่มเติมได้อีกนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีในเรื่องของโหมดการฝึก training นักเตะฟุตบอลของเราให้มีเลเวลที่เก่งขึ้นด้วยค่ะ ถ้าใครชื่นชอบฟุตบอลนะคะ อย่าลืมไปโหลดมาลองเล่นกันได้ที่ HUAWEI AppGallery ค่ะ มาถึงเกมที่ สี่ กันแล้วนะคะ เอาใจคนที่ชอบเกมแนว puzzle นะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีเกม puzzle นะคะ and Conquest นะคะ มาให้ลองเล่นค่ะ บอกเลยว่าเป็นเกมที่ฆ่าเวลาแล้วก็สนุกสนานนะคะ แบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ เล่นผ่อนคลายได้เลยนะคะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยไม่ใช่ puzzle ธรรมดาทั่วไปนะคะสำหรับคนที่ชอบเกมแบบนี้เนี่ยสามารถนะคะเล่นเก็บเลเวลแน่เนี่ยไปพัฒนาเมืองนะคะ เพื่อสร้างเมืองให้แบบมีเรื่องราวของในยุคของแบบ The Lord และก็อัศวินอยู่ในเรื่องด้วยนะคะ จะแตกต่างนะคะจากเกม puzzle ทั่วไปนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องราวต่างๆ ให้ติดตามนะคะแล้วก็มีเรื่องของการปกป้องเมืองได้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าเล่นไปด้วยสร้างเมืองไปด้วย สนุกสนานสองต่อเลยนะคะ ปิดท้ายกันด้วยเกมแนวครอบครัวนะคะ ต้องบอกเลยว่าต้องยกเกมนี้นะคะ ให้เป็นเกมครอบครัวที่สามารถเล่นกันได้ทั้งบ้านเลยค่ะ ถ้าใครนะคะ ได้ลองเล่นเนี่ยจะนึกถึงคุณลุงมาริโอแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นเกมตะลุยด่านนะคะ เก็บแต้มไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งในเกมเนี่ยก็จะมีตัวการ์ตูนน่ารักนะคะ ใส่หมวกนะคะ แล้วก็กระโดดเก็บเหรียญนะคะ แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไป ต้องบอกเลยว่ากราฟิกเนี่ยน่ารักนะคะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ แล้วก็น้องๆหนูๆเนี่ยสามารถเล่นได้ด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่ายกให้เป็นเกมครอบครัวแบบใช้เวลาร่วมกันในครอบครัวได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ เกมนี้มีชื่อว่า Super Boss World นะคะ Free Run Game นั่นเองนะคะ สามารถดาวน์โหลดกันได้แล้วนะคะ วันนี้ใน HUAWEI AppGallery นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆนะคะ มีเกมที่ถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่าต้องบอกเลยนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยพีแนะนำไปเกมนะคะ หลากหลายแนวมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวกีฬานะคะ เกมต่อสู้นะคะ แนว puzzle นะคะ หรือว่าเกมตะลุยผ่านด่านนะคะ แอบกระซิบมาบอกเพื่อนๆนิดนึงนะคะ อันนี้ไม่ใช่เกมที่เพิ่งมาใหม่ใน HUAWEI AppGallery แต่เป็นเกมในแนวของ Battle Royale นะคะ ถ้าใครที่ชื่นชอบเนี่ยบอกเลยว่า Free Fire นะคะ มีให้ดาวน์โหลดใน HUAWEI AppGallery นานแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะคะ สามารถไปดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ใน HUAWEI AppGallery นะคะรวมไปถึง ห้า เกมใหม่นะคะที่พีบอกไปนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน HUAWEI AppGallery นะคะ ถ้าไงอย่าลืมไปลองเล่นกันนะคะ แล้วก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยพีต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้านะคะจะมีแอปพลิเคชันดีๆ ที่เพิ่มเข้ามาใหม่หรือว่าแอปพลิเคชันน่าสนใจใน HUAWEI AppGallery ยังไงนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
Explore it.
Explore it on HUAWEI AppGallery.
Ex- explore it.